มีน้ำยาบ้วนปากไหม ตาตัวอยู่เต่าเลยนะ
พี่ตากล้องเข้าไปหมดแล้ว
น้ำไม่ค่อยเย็นนะครับ มีอีกเพลงหนึ่งครับ มีหลายเพลงเลยครับ เฮ้ยไม่ค่อยเคยชินกับการคนยืนดูเลยแต่ดีนะครับดีนะครับ แล้วหูไปไหนวะเนี่ย
ฝากถือ
โอเคมีคำสั่งนะครับ ให้คุยกับคนไปก่อนนะโอเค คือมีเพลงที่ ผมก็ทำเพลง ตอนเป็นพรีเซนเตอร์นี่ก็จะทำเพลงโฆษณาควบไปด้วยนะครับวันนี้ก็มี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ใจดีสปอนเซอร์วันเกรียมเดย์ด้วยนะครับ จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับท่านนะว่าจะเล่นเพลงนี้แต่ว่าผมชอบเพลงนี้นะครับผมขออนุญาตเล่นให้ทุกคนฟังครับ
มันมีขั้นตรงนี้เอง
มีคนฟังเพลงนี้และชอบเพลงนี้เลยส่งเพลงนี้มาให้เธอ เขาคิดว่าคำร้องและท่วงทำนองมันช่างสอดคล้องกับเรื่องของเธอ เป็นเพลงที่เขียนและทำให้คิดถึงใครคนหนึ่ง เป็นคนที่เขาเฝ้าคอยห่วงใยและคอยคิดถึง เป็นคนที่เขาคอยแค่แม้วันใดเฝ้าดูแลแม้ไกลๆขอแค่รู้เอาไว้เมื่อไรเพลงนี้เธอเปิดผ่านมาเจอ ให้รู้ว่าเขา กำลังคิดถึงเธอ กำลังเฝ้าคอยกำลังเฝ้ามองเคียงข้างเธออยู่เสมอ และถ้าเพลงนี้มันดังขึ้นที่ไหนให้รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นไม่ไกลโปรดฟังให้ดี ฟังด้วยหัวใจเพลงนี้เกี่ยวกับ เธอ เขาได้ยินเพลงนี้และชอบเพลงนี้เลยฝากเพลงนี้มาให้ฟัง เหมือนอยากพูดในทีว่าต่อจากนี้เขาอยากดูแลเธอทุกๆวัน ตั้งแต่เมื่อแรกเจอจนได้พูดคุยได้รู้จัก จากความประทับใจค่อยๆกลายมาเป็นความรัก จนอยากจะเฝ้าดูแลแม้วันใดเฝ้าคอยแค่แม้ไกลๆขอแค่รู้เอาไว้เมื่อไรเพลงนี้เธอเปิดผ่านมาเจอ ให้รู้ว่าเขา กำลังคิดถึงเธอ กำลังเฝ้าคอยกำลังเฝ้ มองเคียงข้างเธออยู่เสมอ และถ้าเพลงนี้มันดังขึ้นที่ไหน ให้รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นไม่ไกลโปรดฟังให้ดี ฟังด้วยหัวใจเพลงนี้เกี่ยวกับ เธอ เพลงนี้เกี่ยวกับ เธอ จ้า ร้องได้ร้องตามจ้า และถ้าเพลงนี้เธอเปิดผ่านมาเจอให้รู้ว่าเขา แถวหน้า กำลังเฝ้าคอยเคียงข้างเธออยู่เสมอ และถ้าเพลงนี้มันดังขึ้นที่ไหน ให้รู้ว่าเขานั้นจะอยู่ตรงนั้นไม่ไกลโปรดฟังให้ดี ฟังด้วยหัวใจเพลงนี้เกี่ยวกับ เธอ โปรดฟังให้ดีสัมผัสที่หัวใจเพลงนี้เกี่ยวกับ เธอ มีคนชอบเพลงนี้เลยฝากเพลงนี้เลยส่งเพลงนี้มาให้ เธอ ยืนเมื่อยไหม นั่งไหม ไม่เอาอ่ะ ผู้ชายเมื่อยไหม
วิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งวิ่งถอยมา
เอ้ยเดี๋ยวมีอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ไม่ได้คือชอบเฉยๆไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้โดนบังคับเลยนะครับชอบ โป๊บนะครับโป๊บ โยนเหรอไม่เอาไม่โยน โป๊บนี่เป็น technician ของ 25 Hours นะครับ นี่ไม่สนใจสิ่งที่ผมพูดเลยเหรอ เอาโป๊บเอาไป
มีโอกาสเปิดมึงพยายามปีนขึ้น
คือ 25 Hours พักงาน 8 เดือนนะครับโป๊บก็เลย ว่างนะครับก็มาทำให้ผม